สวัสดีครับทุกคนและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับ ในช่วง Urban Witch หรือว่าแม่มดเมืองนั่นเอง และแน่นอนว่าเราก็จะมาเล่าเรื่องผีๆกันเช่นเคยนะครับผมวันนั้นเป็นวันที่ผมได้ไปเที่ยวกับเพื่อนเป็นกลุ่มนะครับค่อนข้างกลุ่มใหญ่ก็เกือบ10 คนได้โดยประมาณถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไปเที่ยวกันที่พัทยาครับผม เพราะว่าตอนนั้นน่ะครอบครัวของเพื่อนของผมเขาเพิ่งได้ ซื้อรีสอร์ทเล็กๆแห่งหนึ่งต่อจากคนในท้องที่อะไรประมาณนี้ ซึ่งไม่ใช่เป็นรีสอร์ทใหญ่ครับผมต้องบอกก่อน แล้วก็ค่อนข้างปิดมานานแล้ว แต่ว่ามีแค่บ้านหลังเดียวคือเป็นเหมือนบ้านต้อนรับแขกอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบคือถ้าเกิดเดินเข้าไปปุ๊บใช่ไหมทุกคนเดินพ้นจากกำแพงไปนะ บ้านหลังเนี้ยที่เราจะพักกันอยู่ด้านซ้ายมือเลยมี2ชั้นนะครับผมมีน้ำประปา มีไฟฟ้าอะไร พร้อมใช้พร้อมครบเลยทีเดียว แน่นอนว่าเพื่อนทุกคนเขารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนมีเซนส์มีสัมผัสเขาก็เลยอยากจะให้ลองให้ไปนอนด้วยแบบเอ้ยโอเคไหมนะอะไรอย่างงี้ โดยที่บ้านหลังอื่นมืดตื้อๆนะครับ ไม่มีไฟ เพราะว่าไม่ได้เปิดครับมันเปลือง เพราะเราไปอยู่แค่หลังเดียวเนาะ หลังจากที่เราไปถึงแล้วเราไปเที่ยวนู่นนี่นั่นทำภารกิจอะไรกันเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาเข้า มาที่บ้านที่รีสอร์ทนี้ก็เป็นเวลาแบบมืดแล้วทุกคนคือ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปเรียบร้อยแล้ว ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตอนประมาณกี่โมงน่าจะประมาณทุ่มถึง2 ทุ่มครับโดยประมาณนี้ ตอนที่เราเข้าไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ผมก็ บอกเพื่อนแล้วนะตอนที่เข้าไปว่าแบบเฮ้ยเกมมันก็แอบรู้สึกวังเวงเล็กๆอะไรอยู่เหมือนกันประมาณนี้ และด้วยความที่แบบ ผมเห็นศาลเก่าอะไรอย่างนี้ตั้งอยู่ด้านขวามือก็คือเดินเข้าไปปุ้มบ้านที่เราไปพักอยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านขวาจะเป็นศาลเก่าๆที่เหมือนถูกทิ้งร้างเอาไว้นานมากแล้วล่ะ ผมก็เลยพอเข้าไปในบ้านแล้วก็จัดทุกคนจัดเตรียมเก็บอันแพ็คของเสร็จอะไรเสร็จ อาบน้ำอะไรกันเสร็จเรียบร้อยพยายาม กินข้าวอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย นำเรื่องนี้ขึ้นมาพูดกับเพื่อนว่าแบบแกมัน ศาลเก่าอ่ะมันไม่มีใครเคารพแล้วนี่นาเพราะฉันรู้สึกได้ว่า มันรกร้างว่างเปล่าแบบมันรู้สึกไม่ถึงพลังงานอะไรแล้วว่าแบบมันไม่มีใครมา เคารพหรือทำอะไรมาเป็นเวลานานมากแล้วอะไรประมาณนี้เพื่อนผมเขาก็เลยบอกว่า ทางครอบครัวของเขาก็คิดว่าจะทำลายทิ้งอยู่เหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากว่าต้องบอกก่อนว่าครอบครัวของผมเขา มีคุณพ่อหรือคุณอาเนี่ยนะครับผมไม่มั่นใจ ต้องขออภัยสำหรับข้อมูลส่วนนี้ด้วย เป็นชาวต่างชาติแล้วเขาไม่มีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับแบบ spirit house หรือว่าแบบศาลเจ้าที่อะไรอย่างนี้ครับประมาณนั้นเขาไม่มีความเชื่อตรงนี้เขาเลยแบบอยากจะทุบทิ้งไปอะไรอย่างนี้แล้วทำเป็นอย่างอื่นที่มันสวยงามกว่านี้ ประมาณนั้นทุกคนอ่ะผมก็ไม่อะไรก็เข้าใจมันเป็นเรื่องของเขาเนอะเราแค่ บอกในสิ่งที่เรารู้สึกก็พอแล้วอะไรประมาณนั้น คืนนั้นครับผม พอพวกเรากำลังจะเริ่มนอนกันก็คือปิดไฟชั้นล่างแล้วเหลือแค่ไฟชั้นบนที่แบบแล้วก็แค่เปิดไฟแบบ ตรงหัวเตียงหรืออะไรไว้อะไรประมาณนี้ มันเกิดเสียงทุกคนจากชั้นล่าง โอ้ยแค่พูดก็ขนลุกแล้วเนี่ยทุกคน <laughs> ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะแบบเวลา เล่าถึงเรื่องจริงที่แบบว่าผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนดึงอารมณ์ดึง เวลาตรงนั้นกลับมาต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดใครรำคาญแต่ว่าแบบมันขนลุกจริงๆทุกคนดูสิเนี่ย ขนลุก ประมาณนั้นแหละทุกคนก็ มันก็มีเสียงแบบเหมือนแก๊กก๊อกก๊อกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเพราะจริงๆแล้วบ้านหลังนี้ต้องบอกทุกคนก่อนว่า ก็ถูกทิ้งร้างมาสักพักใหญ่แล้วเหมือนกันแต่ก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะญาติเขาหรือเพื่อนทั้งพ่อเขาเพื่อนของครอบครัวเขาอย่างเงี้ยแวะเวียนมานอนค้างกันบ้างอะไรอย่างงี้นะครับผมเพราะว่า มันยังไม่ถูกปรับปรุงใหม่เต็มที่มันอยู่ในช่วงที่กำลังจะถูกปรับปรุงประมาณนั้นก็เลยแบบยังไม่ได้เปิดให้บริการอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน เวลาเข้าไปก็เลยต้องแบบเพื่อนก็ต้องไขกุญแจแล้วเปิดแบบประตูใหญ่ประตูเหล็กใหญ่เลยที่ปิดเอาไว้อะไรประมาณนี้ แล้วก็รวมไปถึง มันก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นทุกคนเพื่อนก็แบบอ่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะแล้วคือต้องบอกก่อนว่า เพื่อน ที่ไปด้วยกันตอนนั้นน่ะเป็นผู้หญิงประมาณ 95% ทุกคน มีเพศชายแค่2คนก็คือมีผมกับมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เหลือเป็นผู้หญิงหมดเลย แล้วพวกเขากลัวผีกันมาก พวกเขากลัวผีกันเป็นคนที่แบบว่า ประเภทที่ กลัวผีแบบเข้ากระดูกดำกันเลยทีเดียวทุกคนแม้แต่รุ่นพี่ของผมมีคนหนึ่งที่เขาเป็นผู้หญิงเหมือนกันแล้วเขาก็ดวงค่อนข้างแข็งอะจิตแข็งอะไรอย่างเงี้ยชอบฟังเรื่องผีอยู่เหมือนกันแต่ก็กลัวผีมากเหมือนกันเวลาเจอจริงๆก็กลัวกันที่หดตดหายกันเลยทีเดียว ประมาณนั้นแหละทุกคนเอาล่ะครับ ไอเสียงก๊อกแก๊กนั้นที่มันเกิดขึ้นก็ มันเกิดขึ้นอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็หายไปก็ไม่เป็นไรเขาไม่อะไรหรอกมั้งแต่ตอนที่พวกเรากำลังจะปิดไฟแล้วก็นอนกันทุกคนโอ้ยขนลุกอุ้ย มันเหมือนว่ามีเสียงแบบใครทำอะไรแบบอยู่ข้างล่างอะทุกคนแบบเลื่อนเก้าอี้เลื่อนโต๊ะนู่นนี่นั่นเหมือนเขากำลังใช้ชีวิตกันอยู่ทุกคน รวมไปถึงแบบลามขึ้นมาถึงในห้องน้ำชั้น2ที่เรากำลังจะนอนกันในห้องนอนชั้น2ห้องนอนอยู่ชั้น2ทุกคนขออภัยครับลืมเล่า มันก็คือเสียงมันลามเข้ามาอยู่ชั้น2ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยว่ามีการเปิดใช้น้ำใช้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาใช้ชีวิตปกติแบบไม่ได้สนใจพวกเราที่แบบมาเยือนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนั้นก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันเกินไปแล้วนะแบบนี้หมายถึงว่าความรู้สึกของผมกับเพื่อนๆผมนะคือเขากลัวกันนั่นแหละแต่ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้แล้วว่ะคืนนั้นเราจะนอนกันยังไงก็จะมีสิ่งแบบนี้อยู่ผมก็เลย โอเค ให้ทุกคนมานั่งรวมนั่งล้อม ตัวผมวงกลมให้ผมนั่งอยู่ตรงกลาง บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวคืนนี้ฉันจะทำพิธีกรรมเล็กๆนะแก เพื่อไม่ให้ พวกแกกลัวไปมากกว่านี้แล้วก็ทำให้พวกเราได้นอนหลับ สบายขึ้นด้วยเราจะได้แบบปราศจากเสียงอะไรหรือประมาณนี้ แล้วผมก็บอกเพื่อนๆว่า แต่ว่าฉันจะทำแค่ในบ้านเฉพาะบ้านหลังนี้เท่านั้นนะและ2ชั้นเท่านั้นฉันจะไม่ลามไปถึง บ้านหลังอื่นๆหรือว่าแบบ พื้นที่ข้างนอกบ้านอะไรอย่างนี้จะไม่จะทำแค่ในตัวบ้านเท่านั้นเพื่อทำให้พวกเราได้นอนหลับกันสบาย เพื่อนผมคนหนึ่ง เรียกว่าคุณปอแล้วกันนะครับขอเป็นนามสมมุตินะทุกคน ปอเป็นเพื่อนสนิทของผมที่ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทของผมอยู่แล้วก็รวมไปถึงครอบครัวของเขานี่แหละที่เป็นคนซื้อรีสอร์ทเล็กๆนี้มาปอบอกว่ามันจะไม่เป็นไรใช่ไหมแกมันโอเคใช่ไหม เพราะว่าเขาเป็นคนที่กลัวผีมากและเขารวมถึงเขาเป็นคริสต์แคทอลิกด้วย ประมาณนั้นแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่อเรื่องผีทุกคนเขาเป็นคนที่ เชื่อเรื่องผีแล้วก็กลัวผีมากๆผมก็เลยตอบ นางปอเนี่ยไปว่าไม่เป็นไรแกฉันแค่ทำการป้องกันเฉยๆมันเป็นแค่การป้องกันเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลย แค่ทำให้บ้านของเรา ตอนเนี้ยณตอนนี้ที่เราอยู่กันน่ะ มันไม่มีเสียงอะไรมารบกวนแค่นั้นเองประมาณนั้น นั่นแหละครับจากนั้นผมก็โอเค เอาน้ำมะพร้าวมาที่ซื้อจากเซเว่นนั่นแหละก็วาด pentacle จากนั้นก็ตบแรงๆหนึ่งครั้ง หลังจากที่ผมตบแล้วเสียงที่ผมตบลงพื้นมันดังและจบลง ประตูหน้าบ้านดังปัง เพื่อนตกใจสะดุ้งกันเฮือกแต่โชคดีที่ตอนนั้นนะทุกอย่างมาเสร็จหมดแล้วไงทุกคนก็จะ break circle หรือว่าแบบวงแตกก็มันก็ไม่เป็นไรแล้วอะไรประมาณนี้แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้เล่าให้เพื่อนๆฟังในคืนนั้นทุกคน โอ้ยขนลุก สิ่งที่ผมเห็น และรู้สึกมันมีมากกว่านั้นทุกคนมันมีมากกว่าแค่ศาล สิ่งที่ผมเห็นตั้งแต่แรกเลยนะที่เข้าไปผมเห็นเหมือนเป็นผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งยืนอยู่ในบ้านหลังนั้นบ้านที่เราจะเข้าไปนอนนั่นแหละทุกคน การที่ผมทำแบบนั้นก็คือการไล่เขาออกจากบ้านนั่นแหละ โอ้ยขนลุกทุกคน นั่นแหละครับประมาณนั้น แต่มันไม่ได้มีแค่นั้นทุกคน ทุกบ้านทุกหลังอ่ะมีคนอยู่โอ้ย ดูสิขนลุกใหญ่แล้วบ้านทุกหลังอ่ะมีคนอยู่แล้วก็รวมไปถึงแบบ ในศาลนั้นนะก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ด้วยจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่แบบสิ่งที่ดูเหมือนคล้ายมนุษย์แต่ทุกคนจะมีอะไรมากกว่านั้นอีก แต่ที่พีคสุดก็คือนั่นแหละผมก็ได้เล่าให้ เพื่อนปอฟังอะไรอย่างงี้เขาก็นางก็แบบไอ้ทำไมแกบอกฉันแต่แรก ผมก็เลยบอกกลับไปว่าถ้าฉันบอกแกแต่แรกแกจะกล้านอนป่ะ เห็นผียืนอยู่2ตัวอยู่ในบ้านหลังที่เราจะเข้าไปนอนเนี่ยแกจะกล้าเข้าไปนอนจริงเหรอถ้าฉันบอกแกอะ ใช่เปล่าตอนที่ไปอ่ะทุกคนคือเหมือนว่าแม่บ้านเขามาทำความสะอาดอะไรไว้ตอนกลางวันแล้วช่วงบ่ายช่วงค่ำอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่แบบมีการแจ้งมาที่ครอบครัวของเขาว่าจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็จะมีแม่บ้านเขามาทำความสะอาดไว้เตรียมพร้อมรอรับเลยซึ่ง ที่ผมเห็นนะทุกคนบ้านหลังนั้นน่ะ ตอนที่เข้าไปกันนะคือบ้านหลังนั้นเปิดไฟอยู่หลังเดียวเลยใช่ไหมสว่างๆที่ผมบอกเปิดไฟสองชั้นเลย ผมเห็นเงาแบบชัดเจนมากๆเลยเพราะเขายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ชั้นสองระเบียงชั้นสองท้าหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เลยทุกคนคือแบบไฟสว่างลงมาอย่างนี้นะแล้วเขายืนสองคนอย่างนั้นเลยอ่ะเป็นเงาแบบทะมึนทะมึนมืดๆเลยอ่ะ ท้าแสงไฟมากคือแบบ นั่นแหละทุกคนโอ้ยขนลุกมาก <laughs> แล้วตอนเนี้ยสถานการณ์ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างผมก็ไม่รู้นะว่าการปรับปรุงมันไปถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้ทุกคนเอาละครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนนะหรือว่าใครอยากจะฟังผมไลฟ์เล่าเรื่องผีก็มาคอมเมนต์กันได้ทุกคนนะสำหรับคนที่ติดตามมาแล้วก็ติดตามใหม่ๆเรื่อยๆก็ขอบคุณพระคุณมากๆครับผม